สารวัตรเกมถือโล่นำหน้าขบวน พอคนร้ายเห็นเจ้าหน้าที่บุกเข้ามาภายในห้องเย็น ก็ยิงสวนออกมาเลย
ได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าไปปฏิบัติการในเหตุการณ์ของเทอร์มินอลครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ประเทศไทยเราไม่เคยคาดการณ์มาก่อนว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แต่ก็ ยังโชคดีว่าในขณะนั้นเนี่ยได้มีการฝึกทบทวนกันอยู่มาบ้าง สำหรับวันนั้นข้อผิดพลาดที่เราเจอกันก็คือการทำงานในรูปแบบขององคาพยพขนาดใหญ่ทำให้เกิดความสับสนและก็การซับซ้อนของการใช้กำลัง แต่ก็เป็นการสนธิกำลังหรือการร่วมกันปฏิบัติจนสถานการณ์คลี่คลาย
อพยพคนชั้น 5 4 3 2 1เนี่ยหนุมานรับไป
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเราได้รับโอกาส นะครับแล้วก็ผู้บังคับบัญชา ก็ได้ให้ความสำคัญท่านผบ.ตร.ได้ ดำริคิดค้นให้หน่วยการพิเศษมีการฝึกองค์ความรู้จากต่างประเทศ และมีการฝึกร่วมกัน ให้มากขึ้น สำหรับปัจจุบันผมมองว่าเราได้เรียนรู้บทเรียนการรบ ในข้อผิดพลาดในวันนั้น จนวันนี้เนี่ยครับมีการ support ทั้งเรื่องของหลักสูตร support ของเรื่องการฝึกครับรวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ครับ ที่สามารถที่จะตอบโจทย์ภัยคุกคามหากเหตุการณ์เช่นวันนั้นได้เกิดขึ้นอีก สำหรับผมก็ประทับใจในเรื่องนี้นะครับของท่านผบ.ตร.นะครับ